อ่า direction แรกของตัวอีกตัวหนึ่งของก็คือ shoulder U L D E R shoulder extension เวลาที่เราวิเคราะห์คนไข้เนี่ยเราเรามักจะเอามุมเป็นเหตุ shoulder extension เนี่ยจะไปได้ประมาณ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า องศาเนี่ยไปเงี้ยก็คือเหยียดจากศูนย์เนี่ยนี่นี่ศูนย์นะเหยียดไปเงี้ยแต่บางคนข้ออ่อนๆอาจจะถึง เก้าสิบ เพราะว่าเขาฝึกนะอาจจะถึง เก้าสิบ ปกติก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบห้า องศาก็โอเคแล้วเนี่ยเราเหยียดไปข้างหลังเนี่ยนะครับ มุมนี้คือศูนย์นะศูนย์นี่เป็นแกนกลางศูนย์นะก็ไปข้างหลังมุมเนี้ยนะครับ ห้าสิบ องศาเนี่ยโอเคแต่ถ้าคนเก่งๆก็อาจจะขึ้นไปถึง เก้าสิบ ได้ นี่ไปข้างหลังนะนะฮะไปข้างหลังเลยท่านี้นะนี่ shoulder extend อะไรทำงานบ้าง โนกล้ามเนื้อหลัก extension ตัวที่เป็นหลักเลยอันที่หนึ่ง prime mover ไปข้างหลังมีอะไรครับ มีกล้ามเนื้ออะไรอยู่ตรงนี้
เดลตอย
อ่าเราเรียกตัวนี้ว่า posterior deltoid deltoid มัดที่อยู่ด้าน
เดลตอย ด้านหลัง
จ้ะเป็น prime mover นะฮะเป็นตัวที่ดึงนะครับ posterior deltoid และอันที่สองที่สำคัญมากๆเหมือนกันไม่แพ้กัน และเป็นตัวที่มีพลังมาก เป็นกล้ามเนื้อที่เกาะจากขอบล่างทั้งหมดเลยเนี่ยนะขอบนี้เลยนะ แล้วก็เกาะเกาะกับขอบของกระดูก spine ของอ่านี่หลุด spine ของอ่า spinous process นะครับ เกาะแล้วเป็นแผงยาวขึ้นมามาเกาะตรงนี้ เราเรียกมัดนี้ว่า latissimus dorsi นี่ฮะแผงนี้คุณเห็นนี่นี่นี่เห็นไหมแผงใหญ่ที่เป็นเฉียงขึ้นไปอ่ะที่สอดเข้าไปใต้รักแร้เห็นไหม
อยู่ใต้ของทาปิเซียสอีกชั้นหนึ่ง
อ่า trapezius ใช่ ตรงนี้จะปิด trapezius ปิดอยู่แค่นี้ ตัวนี้ไงนี่ไงมัดเนี้ย
อ๋อจากจากเอว